นักตะกร้อดับหนึ่ง รถรับส่งนักกีฬา ม.การกีฬาศรีสะเกษ ชนรถบรรทุกน้ำมัน อาลัยนักตะกร้อ วงการกีฬาต้องเผชิญความสูญเสียครั้งใหญ่เมื่อรถโดยสารของทีมนักกีฬาตะกร้อ มหาวิทยาลัยกีฬาแห่งชาติ วิทยาลัยเขตศรีสะเกษ ประสบอุบัติเหตุร้ายแรง บนถนนในจังหวัดพิษณุโลกเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม หกแปด ขณะเดินทางไปร่วมการแข่งขันพละศึกษาเกมที่วิทยาเขตสุโขทัย รถบัสได้พุ่งชนกับรถบรรทุกน้ำมันอย่างแรงส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตสองรายได้แก่ นายภูมนสมนึกนักกีฬาตะกร้ออายุ สิบเก้า ปี เสียชีวิตคาที่ และนายพันลบเปรมนอก พนักงานขับรถอายุ ห้าสิบเก้า ปี ซึ่งเสียชีวิตที่โรงพยาบาล นอกจากนี้ยังมีผู้บาดเจ็บอีก ห้าราย เพจสนามตะกร้อได้โพสต์ข้อความแสดงความอาลัยต่อการจากไปของน้องภูมนระบุว่า โลกมันช่างโหดร้ายเหลือเกิน ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวน้องภูมนสมนึก ที่จากโลกนี้ไปในวัยเพียง สิบเก้า ปี เหตุการณ์นี้สร้างความโศกเศร้าให้กับมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตศรีสะเกษและวงการกีฬาไทย ขณะที่การแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบแปด พละศึกษาเกมจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบ กันยายน หกแปด ณ มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตสุโขทัย ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ ขอบคุณทีนิวค่ะ